สวัสดีค่ะ พี่น้องคะวันนี้เจ๊ตุ๋ยจะพาเดินนะคะ เดินออกข้างนอกไปชมบรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ แล้วก็มันจะมีงานที่สวนสาธารณะเดี๋ยวเจ๊ตุ๋ยจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้ก็เดินชมความสวยงามของใบไม้เปลี่ยนสีไปกับเจ๊ตุ๋ยนะคะ ตามข้างถนนนะคะ วันนี้อากาศหนาวมาก หนาวมากนะคะ ที่เจ๊ตุ๋ยบอกหนาวมากเพราะว่าหนาวกว่าทุกวัน แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นมีน้ำแข็งเกาะยอดหญ้าเหมือนที่อื่นเขานะคะ ก็คือหนาวกว่าทุกวันเนาะวันนี้เจ๊ตุ๋ยใส่เสื้อสองตัวเลยนะคะ เสื้อกันหนาว เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ พอไปถึงสวนสาธารณะใกล้ๆงาน เดี๋ยวยายตุ๋ยก็จะทำเป็นไลฟ์สดให้ดูนะคะ ขณะนี้ก็เวลา 3:40นะคะ เวลาช่วงบ่าย แต่อากาศมืด อยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกข้างนอก เดินรับลม รับอากาศข้างนอกบ้าง ดูต้นไม้ต้นนี้พี่น้องจ้า สีสวยมากเลย สีเขาจะมีหลายสีนะคะ อย่างที่ยายตุ๋ยเคยเล่าไปเนาะ มันจะมีสีเขียว สีม่วง สีส้ม สีแดงนะคะ ก็คือในต้นเดียวกันนะคะ คือเอาเวลาที่เขาเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาสีที่เป็นสีปกติของเขาให้ดู นี่ก็คือสีปกติของเขานะคะ พอเปลี่ยนสีเขาก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงาม และนี่ก็คือวิวแม่น้ำนะคะ ตอนเย็น ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีนะคะ บางต้นก็เปลี่ยนจนโกรนแล้วนะคะ ร่วงหมดแล้วค่ะ ต้นนี้ก็สวยดี โน่นต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่ยายตุ๋ยเคยพามาดู เป็นแถวเลยนะคะ ใบไม้ก็เริ่มจะร่วงนะคะ อันนี้คือวิวสวนสาธารณะนะคะ สวยมากเลยค่ะ วิวตรงนี้ วิวตรงบริเวณต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือใบไม้ร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ ยังไม่หมดต้นนะคะ ยังมีอยู่บนต้น สวยงามมาก
Dedim çocuğa dayanamıyorum. Böyle şeyler.
อีกไม่ไกลนะคะ ก็จะถึงที่เขาจัดงานแล้วนะคะยายตุ๋ยก็พาเดินมาดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆในสวนสาธารณะนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ 4 โมงกว่าแล้วค่ะตอนนี้ ต้นนี้ใหญ่มาก สีเหลืองสวยๆเขามีฝักด้วยนะคะ มีดอกเขาเป็นดอกสีดำๆ เดี๋ยวเจ๊ตุ๋ยกำลังจะเดินไปที่เขาจัดงานแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็มาถึงบริเวณที่เขาจัดงานแล้วนะคะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ วิวสวยมาก
เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะยายตุ๋ยก็เลยจะตัดแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูงานด้านในนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือชมบริเวณด้านนอกไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ